สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกแล้วนะครับนายเดอะเบกนะครับวันนี้นะครับผมจะเข้ามาเล่นรหัส DX10 Side นะครับนะซึ่งรหัสนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาทำคลิปนานแล้วนะครับนะซึ่งรหัสเนี้ยผมให้เพื่อนเนี่ยเอาไปยืมเล่นนะครับนะโดยที่รหัสเนี้ยผมนานๆที่จะเข้ามาเล่นนะครับนะซึ่งวันเนี้ยผมได้มีโอกาสเข้ามาเล่นนะครับนะก็เลยจะเข้ามาดูสักหน่อยว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นไปอะไรถึงไหนแล้วยังไงนะครับนะก็คือโรเจอร์เนี่ยจาก 80 มา 83 ครับ แต่มีเศษตรงนี้ถึง 500 เศษนะครับนะซึ่งในการที่จะแลกให้โรเจอร์มันขึ้นเวล100เนี่ยเราจะต้องใช้ 650 เศษนะครับนะในการแลกเพื่อที่จะให้มันเป็นเวล100ทันทีเลย แต่ถามว่าเหรียญเพื่อนผมมันได้ทำไหมเดี๋ยวผมไปพาไปดูกันสักหน่อยว่า เพื่อนผมเขาได้ทำเหรียญอะไรไว้หรือเปล่านะครับนะก็ไม่ได้อัปเกรดเหรียญอะไรไว้เลยนะครับนะแล้วผมขอไปดูสักนิดหนึ่งว่าเรามี ไม่มีเศษเหรียญของโบอาด้วย โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง 1 วันนะครับทำอะไรบ้างในเกม One Piece Bounty Rush นะครับนะก็คือผมเนี่ยทำอะไรบ้างใน 1 วันของเกมเกมนี้นั่นเองนะครับนะอย่างแรกที่ผมเข้ามาเลยนะครับนะเข้ามาแต่ละทีผมก็ต้องเข้ามาที่ฝึกพิเศษนะครับเพื่อมาเติมเงินตรงนี้นะครับนะเป็นเงินเขาเรียกว่าอะไรเพื่อให้มันวิ่งต่อนะครับนะเพื่อให้มันเก็บเศษต่อไปเรื่อยๆ มันจะได้ไม่ขาดตอนนั่นเองนะครับนะแล้วก็กดเอลไอ้ตรงนี้นะครับนะใช้ได้วันละครั้งนะครับ reset วันประมาณตี 2หรือว่าเท่าไหร่วะหรือว่าบ่ายสองผมลืมแล้ว PM หรือ PM หรือ AM ก็ช่างมันแล้วกันนะครับนะก็คือเอาเป็นว่าถ้ามันกดได้ก็กดได้เรื่อยๆเลยนะครับนะแล้วก็จะมี quest ประจำวันที่ผมจะมาทำเป็นประจำเลยนะครับนะก็คือ ไอ้พวกเนี้ยก็ถ้ามีอันไหนทำคือเราเล่นไปมันก็ทำเดี๋ยวแบบเล่นสักครบสัก 4-5 รอบมันก็เสร็จหมดแล้วนะครับนะก็จะมีแบบพวกชิงสมบัติ 3 ครั้ง KO 3 ครั้งเล่น League Battle 1ครั้งได้คะแนน 8,000 คะแนน ชนะ 1 ครั้งเคลียร์ภารกิจ 4 ภารกิจแลก item 1 ครั้งนะครับนะแล้วก็ส่งเยี่ยมให้2คน ซึ่งไอ้ส่งเยี่ยมเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาเราเล่นเสร็จ 1 เกมเนี่ยก็กดเยี่ยมให้คนใดคนหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่าชอบขี้หน้าให้เขาหรือว่าอยากจะกดให้คนไหนก็กดไปเลยนะครับนะผมอันนี้ผมไม่ได้ fix ก็แค่ให้มันทำ quest ผ่านประมาณนั้นนะครับนะโอเค ทีมที่ผมจะไปเล่นเป็นทีมหลักเหมือนเดิมนะครับนะก็มี sup 143 ไม่ต่างอะไรจากที่ผมนั้นได้เล่นไปเลยเท่าไหร่นะครับนะแต่ตรงนี้Power Boost Solo ผมทำไปถึงไหนแล้ว ผมขอดูหน่อยนะว่าโซโลผมมีโอเค มันอัพตรงนี้ได้แต่อัพได้ทีช่องเดียว โอเค ถือมี101ก็ประมาณเราต้องใช้อีกเท่าไหร่ มันน่าจะต้องใช้เยอะเลยนะ 770 ก็น่าจะใช้ เล่นอีกสัก10เกมประมาณนั้นสัก 10-20 เกมถ้าใช้เป็นอันนี้ด้วยนะเพราะว่ามันจะได้ประมาณสัก รอบหนึ่งก็ประมาณ12 รอบใช่ไหมถ้าสมมติใช้การ์ดนำโชคการ์ดรับโชคเนี่ยมันจะบวกเศษที่เราต้องให้เนี่ยประมาณ 12 เศษนะถ้าเป็นแบบพวก 2 ดาวประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเล่นให้มันครบโควต้าทั้ง 4 เกมเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับ stage ที่เราเจอก็จะเป็น Thriller Bark นะครับนะโอเค ฝั่งนู้นมีโอ้โห มี S Hawk ที่สีเขียวอย่างเราไม่ค่อยจะชอบ โอเค ไม่มีตัวกันมีตัวกันบ้านอยู่งั้นเราเอานิกาไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ เล่นเป็นสายกันบ้านหรือเปล่านะครับนะแต่ผมต้องดูเชิงก่อนนะว่า เพื่อจะกันบ้านให้เราไหม ถ้าไม่กันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากันให้ ฝั่งนู้นมีคิดรอ มันก็มีโรเจอร์นะครับโอ้โรเจอร์เหรียญ3โบอาถือว่าดีครับถือว่าดีเดี๋ยวผมจะป้องกันเองนะผมบอกเพื่อนละ ผมลืมแล้วว่าคนยักษ์ตัวนี้มันชื่ออะไรนะมันชื่อโบกี้โบกี้อะไรช่างมันเถอะนะครับนะโอเค ไม่รู้ว่านิกาเราจะกันแชงกับอุตาได้สักแค่ไหนกันเชียวถ้าสมมติถ้ามันจะมาดึงจริงๆนะ โอเคครับตรงนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ผมเลย ผมไม่ได้เล่นสายโล่มานานแล้วเพราะว่า ในรหัส จินของผมเนี่ยมันก็จะเล่นสายวิ่ง2ตัวเลยนะไม่มีสายโล่ให้เล่นเลยนะครับ รอโรเจอร์ อะยังไงโรเจอร์โดนไปทีนึงโอเคมันเอามาตามเหมือนกัน อะแดดไปแล้วอย่างนี้ก็โดนเลย ไปครับหนึ่งทีตึงๆอย่ามาโดนมาแดดให้เห็น ยังไงแดดแดดอย่างนี้ก็เอ้ยเพื่อนโอ้โห เอ้ยโอ้โหมันฟาดทะลุกำแพงมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันขี่พรมมาเด้งไปหนึ่งที โอเคครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราโดนแชงนั่นน่ะตีเข้าทีละ6ก็ตีเอ้ยกำแพงบัง โอเคผมตั้งสายฟ้าช็อตเข้าไปโอเคกูตามตายละ เราตั้ง skill counter ตีไปดิแดนเดี๋ยวอย่างนั้นเลยชอบปล่อยไปครับ เราเอ้ยจื้อฟึบหลบไม่ทันไม่เป็นไร หลบไปแล้วโดน skill ไปแล้วก็โดนผมเลย ไปครับธงต่อไปธงต่อไป ธงซีที่ต้องโดนผมชึบตั้งเคาน์เตอร์มันต้องได้สักตัวบ้างเหรอวะคิดรอยังไงชึบปึ๊บหลบตั้งเคาน์เตอร์ไม่ทันโอ้โหโดนมันกระเด็นซะด้วย อะไรครับถ้ามันดึงเดี๋ยวเราก็ปาช็อตเข้าอยู่ดีครับ โอเค ฟันมาเดะอุ้ยโดน perfect counter เอ้ย perfect dodge สวยๆ perfect counter เป็นไงวะ รอตั้งขึ้นลำแทงเข้าไป สวยๆครับ สู้ๆนะ เราก็โอ้โหเข้าทีละหนึ่งสู้ๆนะเพื่อนนะ พอดีของผมแน่น โดนเด้งเข้าไป ผมหลบแล้วผมโอ้โหจะตายละเราเพิ่มเดฟเพิ่มอะไรพวกนี้อึ๊บ โอเคมันคิดไปเองมันคิดไปเอง เด้งเข้าไปเด้งเข้าไปเราไม่ได้เลือดด้วยเราโดนสถานะตัดเลือด เฮ้ยมันเอาฟักทองมา โอเคโดนเยอะโอ้โหผมตายเลยผมโดนลดเลื่อนแทกนะเวล60ด้วย โอ้โหมันจะโดน5ธงแล้วเพื่อน มันจะโดน5ธงแล้วรีบๆดึงสวย ผมเอาโรเจอร์ไปก่อนผมว่าเราต้องได้ปาดผมว่าเราต้องได้ปาดไอ้ตัวนี้แน่นอน ผมว่าเราต้องได้ปาดผมว่าเราต้องได้ปาดเฮ้ย33,000หลับไปเลยดึงเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตรงกลางเขามีตัวอะไรกันปะ ผมมองไม่เห็นด้วยจากตรงนี้เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้าแล้วทำไมโรเจอร์เราวิ่งออกมาโดยที่ไม่ดึงวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆเดี๋ยวผมไปดึงเองก็ได้วะ อ๋อแชงมันจะตายแล้ว นั่นแหละเพื่อนดึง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 ผมช่วย นั่นแหละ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 ไอ้ผมช่วยแค่นี้พอละเดี๋ยวผมไปดึงธงอื่นต่อ โอเคครับดึงธงเยอะๆ30วิแล้ว30วิอย่าเข้ามานะเฮ้ยโอ้โหปาดมันๆครับน้อง เอสฮอกมันจะมาเพื่อนเอสฮอกมันจะมาช่วยก่อนช่วยก่อนโอเคโอเคโอเคนึกว่ามันจะ skill ไกลมัน skill ใกล้ไม่เป็นไรครับผมตั้งชาร์จผมตั้งชาร์จป่ามาทบสวนเรียบร้อยหลับสนิทมิตรสหาย ผมก็จะหลับแล้วเหมือนกันเฮ้ยมันโดนดึงสวนเพื่อน สับเข้าไปคืนสวยเพื่อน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  ดึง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 สักที่สักที่โอ้โหไม่น่าทันละน่าจะแห้งว่ะตรงนี้น่าจะแห้ง เรียบร้อย โอ้ยเกมแรกมาก็แห้งเลยโอเคไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาก็เป็น stage เดิมครับ stage ทิวเลอร์บาร์ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ4 ทุ่มนะครับนะโอเคฝั่งนู้นมี โอ้โหมีอาคามีกราฟ แล้วก็มีนิกะโอเคเดี๋ยวเราเอาโรเจอร์ไปปาดดีกว่านะครับนะมีนิกะคอยกันให้เดี๋ยวเราก็จะเอาโรเจอร์ไปปาดเลยแล้วกัน ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเราจะปาดใครตายหรือเปล่านะแต่ก็ต้องลองปาดดูนะครับเพราะว่าตัวที่เราปาดเข้าแรงๆก็จะเป็นพวกสีดำใช่ไหม แต่เรามันเป็นคนยักษ์นะครับนะพวกเทคุณสมบัติในการบล็อก damage อะไรเงี้ยมันจะโหดมากนะครับนะอ้าวแต่มันเอาเลลี่มาเลลี่แม่งก็มีโล่อีก โอเคแต่ฝั่งนู้นก็ไม่ได้เวล100โรเจอร์ผมก็ไม่ได้เวล100เหมือนกัน <laughs> ถ้าโรเจอร์ผมปั้นเหรียญ3โบอาใส่3เหรียญน่าจะปาดมันกว่านี้นะครับนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมขอเวลาทำสักอาทิตย์2อาทิตย์น่าจะได้แล้วนะสำหรับเหรียญโบอาแต่ไม่รู้ว่าโรเจอร์นี่จะได้หรือเปล่าแต่ถ้าขึ้นแบบ เขาเรียกว่าอะไร rank รอบนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก50เพชรนะถ้าขึ้น SS 50เพชรอะไรล่ะ50เศษถ้าขึ้น SS นะครับนะก็ถ้าได้ขึ้น SS ก็จะประมาณ550เศษใช่ไหมมันต้องการ650ก็น่าจะอีกยาวไกลอาคายาโอ้โห เกือบชีวิตเกือบจะหาไม่อาโดดลงเลย <laughs> ใครจะอยู่วะ ใครอยู่ขอปาดหน่อยแล้วกันโอ้โห10,000ไม่เข้าเลยวะมันจะปาดสวนไหมเนี่ยมันจะปาดสวนมันจะปาดสวน มันจะปาดสวนโอ้โหแม่งเลยไม่ทันไม่ทัน ต่อยมา ทบแบบมันทบแบบมันเม้มผมเม้ม อะไรเฮ้ยหลบไปหนึ่งทีฟัน โดนอุ้ยสวยแล้วโอเด้งมายาโอ้โห เจ็บบอกเลยลูกนี้เจ็บปาดสวนเข้าไป 8,000 ไม่เจ็บไม่คันเลยอึ๊บจึ๊บ ฟันสวนโอ้โหไม่ <laughs> ฟันสู้ไม่ได้โอเด้งแม่ง มันฟันสวนผมมาพอดีอ่ะแล้วผมก็เอาแม่งไม่ออกด้วยอย่านำมาทงบ้านผมโอเด้ง เองจะเกินไปแล้วนะเฮ้ยเองจะเกินไปแล้วนะเฮ้ยนี่กะต่อยมันลูก นั่นแหละต้องเดินเข้าไปใกล้ขนาดนั้นเพื่อที่จะ ulti เลยเหรอ <laughs> คือถ้าเป็นผมอะผมเห็นแม่งโดนตันผม ulti ใส่เลย โอ้นี่กะวิ่งข้างกัน2ตัวครับดึงครับดึง ช่วยกันดึงครับช่วยกันดึงก่อนกราฟมันมาแล้ว นั่นน่ะผมไม่ได้การสถานะเหมือนพวกตัวสายวิ่งนะเฮ้ย เดี๋ยวผมจะวิ่งไปแต่ผมก็ไม่ได้การสถานะนะครับ โดนไปเลยหนึ่งทีแล้วเราก็ ให้ผมได้ใช้สถานะหน่อยจ้าให้ผมได้ใช้สถานะหน่อยจ้า ไม่เอาไม่ออกด้วย หลบไปหนึ่งทีโอ้โหจะตายละ ซวย ฮึบโดนสถานะเหรอจ้าคุณกราฟโอ้โหจะตายแล้วจริงๆนั่นเนี่ยเลือดเหลือ200เนี่ย ต้องหาจังหวะต้องหาจังหวะตั้งเคาน์เตอร์อึ๊บ ต่อย นั่นแหละ <laughs> ผมนึกว่ามันจะโดนแหมจังหวะมันดีกว่าผมโอ้โหแชงได้ค่ะผมนึกว่าโดนผมโดนกราฟต่อยตายเอ้ยแต่เพื่อนได้4ธงแล้วถือว่าโอเคถือว่าเราไปบูหน้าบ้านเขามันแบบมันเกินตัวมันเกินพอเข้าใจไหมแชงโอ้โหตายเลยเหรอ12,000โอเคถือว่าดีครับอ้าวมีคนลุกมันต้องมีอ้าวทบ damage ทบ damage ฟันเอ้ยโดนโอ้โห เดี๋ยวรอมันลุกขึ้นมารอมันลุกขึ้นมา รอมันลุกคนยักษ์คนยักษ์เหรอหลับไปเลยคนยักษ์ก็หลับได้เหมือนกันปาด มันล้ม นั่นแหละโดนใครอีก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  หลบ ใครอีกโอเด้งเหรอจ๊ะโอเด้งเหรอจ๊ะแชงโอ้โหตาย เราจะปาดแรงแค่ไหนแต่เราก็ตายได้นะครับนะ <laughs> เราไม่ไร้เทียมทานนะครับส่วนละตรงกลางโดนดึงผมว่าเราน่าจะต้องกันธงนี้ลุกขึ้นมาดิ3 2 1ฮัทเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันนะแต่แทน่ะ เฮ้ยแข็งเกินไปหรือเปล่าโอเคหลับครับ ใครจะมาดึงโอเคเพื่อนมันดึงธงบ้านเราเพื่อนมันดึงธงอยู่เพื่อนมันดึงธงอยู่4 วินาที4 วินาทีเพื่อน4 วินาทีผมดึงช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่นั่นแหละ สวยๆครับสวยๆสวยๆอย่าโดนดึงสวนเถียบเข้าไปเลยหนึ่งทีเถียบมันเป็นยังไงวะ <laughs> โอเคแต่เกมที่2เราชนะนะครับนะหรือว่ามันเป็นอาถรรพ์เอาโรเจอร์เป็นตัวแรกแล้วมันชนะวะ งมงายใครจะไปเชื่อเพราะฉะนั้นไปพิสูจน์เกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาแล้วก็จะเป็น stage เดิมอีกแล้วเนี่ยนี่ท่านผู้ชมจะผมเกรงว่าท่านผู้ชมจะเบื่อนะเนี่ยแบบเจอแต่ stage เดิมโอ้โหฝั่งนู้นแดงเถือกมาเลยแล้วเราก็มีแต่ตัวสีฟ้าซะด้วยแล้วโรเจอร์ผมจะไปปาดเขาไหมเนี่ย แต่ผมก็ลืมให้ดูนะว่าแต้มที่ผมได้เมื่อกี้ก็มันเหลือเท่าไหร่วะมันเหลือไม่เยอะมากนะครับจะขึ้น S บวกละก็มันก็ไอพวกเศษโซโลเนี่ยเดี๋ยวผมลืมเลยแต่รอบนี้ผมห้อยแบบห้อยไอการ์ดอัพโชคมาอยู่แต่ถ้าชนะผมจะให้ดูเศษแล้วทำไมเขาเอาโบอามาเล่นน่ะ เขาทำเหรียญเหรอเขาทำเหรียญโอ้เขาผมมาเจอคนทำเหรียญตอนผมไต่ rank พอดี <laughs> ผมมาเจอคนทำเหรียญตอนผมเก็บ rank ลางไม่ดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจคนทำเหรียญนะครับนะเพราะว่าถึงผมอยากจะทำเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่กล้าทำนะกลัวโดนแคปแบบแคปด่าลงกลุ่มนะครับ <laughs> เอาจริงตรงเอาจริงตรงมาเป็นไงเอาจริงๆเลยผมกลัวโดนแคปด่าลงกลุ่ม นะครับกลัวแบบเอ้ยไอ้นี่มึงทำเหรียญอะไรวะแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็พบเห็นได้ทั่วไปนะครับคือมันเจอจนชินแล้วคนทำเหรียญนะครับ ไปธงซีครับไปธงซีผมว่าไอ้แชงนี่น่าจะต้องมาธงให้แชงมันไปดึงดีกว่าผมว่าถ้าผมไปดึงน่าจะตายเปล่าๆนะครับอุ้ยปาดแรงอยู่ เมื่อกี้เอ้ยได้คิดรอได้ กำทันตาเห็นทีเดียวเดี้ยงโอเคครับดึงเข้าไปเอทฮอกผมน่าจะปาดเอทฮอกไม่เข้าเก็บไปปาดตัวอื่นดีกว่า แล้วตัวนี้เขาไม่ดึงกันเหรอหรือว่าจะมีใครเดินขึ้นมาดึงปะ เขาไม่ดึงเอ้ยผมขอดึงแชงไหม เอ้ยไปสู้อย่างอื่นสิเฮ้ยโอ้โหเกือบตาย เกือบโดนนั้นนั่นน่ะ ได้เลยเพื่อน skill มั่วมั่วซั่วตัวเล็งอย่างนี้ผมชอบผมชอบโอ้ยเอาไม่ออกด้วยปาดปาดแม่งเอาไม่ออกจริงว่ะ ลบชาร์จ ตีเข้ามาผมชอบผมชอบโดนทด damage เข้าไปเลย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น ฟันฟันฟันเข้าไปอีกทีหลบเข้าไปเลยฟันฟันฟัน ถ้าจะฟันแล้วมันจะเลือดไม่ลดแล้วมันจะแทงแรงขนาดนี้ก็เล่นคนเดียวนะครับ <laughs> ผมสู้ไม่ได้ว่ะมาเอานิกามาครับแชงเราดึงให้แล้วโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องชาร์จเกตธงครับเป็นสายโล่แล้วก็ชาร์จเกตธงให้เขาหน่อยเดี๋ยวไม่มีเกตธงเล่นเฮ้ยตัวอะไรอ๋อโรเจอร์ตกใจหมด ฝากดึงธงด้วยนะแชงตัวอะไรโดดลงมาไม่มีรุจิเกมนี้ไม่มีรุจิครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าใครจะมาหล่อยดึงธง แต่กลัวอย่างเดียวคือกลัวธงไม่นำ ธงนำมันต้องอย่างนี้พูดปุ๊บมันต้องได้ปั๊บ ว่าสายโล่มันก็ทำได้แค่เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนครับพอดึงเสร็จเราก็พอแบบเพื่อนดึงเสร็จเราก็ต้องมานั่งเก็บเกตธงครับ เพราะว่าถ้าแบบสายโล่เขาไม่เก็บเกตธงแล้วก็สายวิ่งเขาดึงธงครึ่งหลอดเนี่ยเขาดึงแค่3วิก็เสร็จแล้วครับ บางตัวใส่เซตเหรียญสำหรับดึงมาอีกอย่างเงี้ยคือแม่ง 2.5 วิก็เสร็จแล้วใช่ไหมกราฟอย่ามาเนียนเอ้ยมันหลบได้สวยแล้วผมต้องไปคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมายืนชาร์จเกตธงนะครับเราไปกันดีกว่าเออ skill โอ้โหแม่งออกไม่ทันไม่เป็นไร ผมตั้ง skill นั่นนะโดนดึงอีกไม่ใช่โดนดึงโดนเด้ง ผมโดนต่อยหัวแตกเลยว่ะ แชงมันเอาออกเลยปะเอาออกเลยปะแชง เอาไม่ออกอีก56วิรอเดี๋ยวมันก็เอาออกครับเวลายังเหลือเด้งออกไป เด้งออกสักทีเถอะอูแชงไอ้ไม่ใช่กราฟมันล้มด้านในอ่ะ โอ้โหผมโดนกราฟสับตาย ผมน่าจะ skill ไปเลยว่ะตอนแรกไม่น่ากักบาจารังเลยผมนึกว่าจะไม่ทันก็เลยไม่ใช้ แต่เราคาดการผิดไปไม่เป็นไร39วิต้องไปให้ทันแล้วต้องไปให้ทันแล้ว ไม่รู้จะทันไหมนะ โอ้ยตรงนี้มันมีคนหนึ่งอีกแล้วเนี่ยแชงเอาไป ถอยไปผมจะดึงสวน โอเค แล้วตอนนี้เราต้องหลบให้ได้ครับมันอันนั้นแน่นอนแล้วเราก็ปัดทบสวนเข้าไปเลยโอ้โหแม่งติดอมตะอีกฟันโอ้โหติดอมตะอีกแล้ว มัน perfect dodge ได้อะ19วินาทีเพื่อน19วินาทีโอเคมันแข็ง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 แต่เอาไม่ออกเอาไม่ออกจริงๆเอาไม่ออกจริงๆเอาไม่ออกเอาไม่ออกผมเอาไม่ออก เอาไม่ออกโอ้โหไม่ทันละผมว่าน่าจะแห้งว่ะ เกมนี้น่าจะ <laughs> รุจิไม่ไปดึงเลยเพื่อนนะโอเคไม่ทันแล้วครับเกมนี้น่าจะ GG กูเกม bye bye easy bro <laughs> ไปเจอกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go เอ้ยในที่สุดเราก็เจอ stage อื่นนอกจาก stage เขาเรียกว่าอะไรนะมันผมลืมชื่อมันอีกแยะ <laughs> มันผมลืมชื่อมันอีกแยะ stage ไอ้มืดๆไอ้ด่านมืดๆเมื่อกี้นะครับในที่สุดเราก็เจอด่านอื่นโลกทาวอะไรอย่างงี้โอเคฝั่งเรามีสายโล่เอสเน็กให้เขากันไปครับเราไปเล่นสายวิ่งไอ้สายวิ่งอะไรล่ะสายหมัด เรามาไล่ปาดคนกันดีกว่าเรามาเบียวราชา แต่อย่าลืมครับเวลาเราเล่นภารกิจประจำวันอะไรเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้คนสัก2คนนะครับนะท่านผู้ชมก็ ไม่น่าลืมนะครับนะแค่การกดไลค์ธรรมดานะครับนะมันก็จะได้เสร็จ quest นะครับบางคนลืมอะไรเงี้ยก็ขี้เกียจกลับไปทำใหม่มันก็จะไม่ได้ quest นะครับนะ ฝั่งนู้นมีซันจิด้วยมี โอเด้งอ่ะคือโอเด้งมันปาดเราแบบสับเดียวตายได้เราก็ต้องค่อนข้างที่จะระวังนะครับนะแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าไปเจอประจันหน้าแล้วไม่ง้าง skill มาแล้วเราไม่มี dodge ก็อันนั้นก็ไม่ต้องระวังแล้วครับโดนแน่นอน <laughs> ไปธง C ครับไป ธง D แม่งดึงก่อนโอ้โห ผมไม่นึกว่ามันจะมาไวขนาดนี้ เอ้ยอะไรอย่า skill มั่วไอ้หนุ่ม ตั้ง skill ตั้ง skill แล้วก็หลบเข้าไปหนึ่งทีโอเด้งไม่ได้อยู่ในธงก็โดน เฮ้ยโอเคผมต้องดึงผมต้องดึงแชงดึงโอเคผมช่วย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 ฟันฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไปอุ้ยซันจิมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเป็นชนะตัวที่มันตีล้มอึ๊บหลบโอเคหลบทันถ้าหลบไม่ทันนี่น่าจะแห้งครับจริงๆโอ้โห3 2ปาดสวนเข้าไปปาดสวนเข้าไป ถ้าผมก็แทกเสียงขออภัยนะเขาเรียกว่าอารมณ์ร่วมกับเกม โอ้โหเจ็บเจ็บ มีคนดึงธงบ้านครับฮัลโหลเวลฮัลโหลครับหมอฮัลโหลครับหมอโอ้ยมีคนล้มมีคนล้มมีคนล้มเราต้องทำอะไรเราต้องแดดแล้วเราก็ต้องซ้ำเอาไม่ซ้ำไม่โดนอีกอะไรครับปาดปาดฟาดเข้าไปผมดึงครับผมดึงรอให้มันมา อันนี้คือมันน่าจะรอ skill ผมดูทรง ผมจะตายแล้วเว้ย แต่ไม่เป็นไรไอ้แชงนี่น่าจะโดนอ่ะแดดไปแล้วแดดไปแล้วก็โดนผมเก็บคนแรกเลยอึ๊บหลบฟันฟันเอาไม่ออกอีกเอาไม่ออกอีกเอ้ยจะตายแล้วเพื่อน มาทบหน่อยมาทบหน่อยมาทบหน่อยเอ้ยจิ๊บปึ๊บหลบฟันนะ <laughs> ถึงแม้ผมไม่ตายเพราะเลลี่ผมก็ต้องตายเพราะโอเด้งอยู่ดีเมื่อกี้นะครับแม่งป่ามาแต่ไกลเลย ไม่เป็นไรครับเอาลูฟี่มา โอเคไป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 เก็บเนื้อไปด้วยใครวิ่งมาใครวิ่งมาโอเด้ง วิ่งมาจะดีเหรอวิ่งมาจะดีเหรอถามจริงไม่ได้อยู่ในธงนะคิดดีๆคิดดีๆ โดนสวนตายนะตัวยิ่งบางๆอยู่ มันไปตีใครวะนั่นน่ะตีชนะไหมเนี่ยถ้ามันตีชนะนะผมเอ้ยมันตีชนะเฮ้ย กล้าดึงก็กล้าดึงกล้าดึงดิกล้าดึงเอาดิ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  ผมผลักออกผมผลักออกได้อยู่แล้วผมผลักออกได้อยู่แล้วเฮ้ย ผมผลักออกได้อยู่แล้วแล้วจังหวะนี้แหละ3 2เฮ้ยไม่เอาดีกว่าสายตัวนี้ดีกว่าสายตัวอยู่ด้านหลังที่มันกำลังจะมา มันกำลังจะมาดึงธงผงอึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยโอ้นี่มันดึง แล้วเอสนี่ผมตายเหรออ๋อไม่เอสนี่มันว้าไปที่อื่นเอ้ยจะตายอยู่แล้วโอเคเอสนี่กันได้อยู่ครับ เอาแช็คมันดอสออกทำไมวะอ๋อมันจะไปเก็บความเร็วเหรอ อะไรอ่ะ มันกลัวอะไรผมอึ๊บโอ้โหมันชาร์จ skill นี้เองเราก็กดเคาน์เตอร์ไม่ทันโอ้โห ซับ152คือพี่กาแบบ โอ้โห โดนไปหนึ่งที คือแบบเล่นมานานจัดๆเอาโอ้โหผมไม่ต้องชาร์จ skill ก็ได้มันยิงเซียวตายเลยเอาแชงตัวเมื่อกี้ตายแล้วเหรอไปไปไปครับไปดึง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 20 วิแล้วถ้าได้ธงกลางถ้าได้ยิ่งได้ธงเยอะๆก็จะดีครับ มันจะฝั่งนู้นมันจะได้ดึงยากนะโอเคมีเอสเน็กอู้5ธงเลยเหรอเอสเน็กเรากันดีจัด ไคโดหลบปึ๊บโอเคฟันฟันฟันทิ้ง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 หมดฟันทิ้งหมด10 วินาทีนี้ฟันทิ้งหมดปึ๊บหลบหลบไปทันละไม่เป็นไรแต่เรายังลุกขึ้นมาได้อยู่5 4ไคโดยังไงซันจิปาดสวนแม่งหลับอยู่โอ้โหหลับผมนี่แหละหลับ <laughs> ไม่ต้องซันจิหรอกผมนี่แหละหลับนะครับ โอเคเราชนะเกมท้ายแบบใสๆกดไลค์ MVP ให้หน่อยโอเค ไปครับเรามาดูกันว่าผมจะได้เศษโซโลเท่าไหร่นี่ครับมันจะได้เศษประมาณ12นะครับนะคือผมก็เห็นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ12ไม่เคยเห็นมากกว่านี้แล้วนะครับนะสำหรับที่ถ้าเราเอาการ์ดรับโชคมาเราใช้เป็นตัว2ดาวที่เราจะปั้นเป็น sup หรือว่าไม่ใช่ sup ดิเป็น sup ด้วยแล้วก็เป็น overboost ด้วยเราก็สามารถเอาตัว2ดาวมาใส่ได้ก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งไปแบบใส่ตัว4ดาวอะไรอย่างนี้บางทีปั้นมาอาจจะไม่ได้ทำเป็น sup ทำเป็น sup แต่มันอาจจะนานใช้เวลานานกว่าพวก2ดาว3ดาวอะไรอย่างนี้นะครับนะ โอเคขึ้นเป็น S บวกแล้วนะครับนะสบายๆนะครับเดี๋ยวเราไปทำอย่างต่อไปที่ผมทำในการเล่นประจำวันเลยแล้วกันนะครับนะก็คือเราก็ต้องไปแลกของขวัญโอเคตรงนี้เราส่งเยี่ยมไป2คนแล้วพวก quest ประจำสัปดาห์นี้มันก็จะเป็นผลพลอยได้ที่เรา เล่นไปครบ4รอบในเขาเรียกว่าอะไรอะโควต้าสมบัติของเรานะครับนะพอเราเล่นครบ4รอบสมบัติแล้ว เราก็รอให้มันรีกลับมาใหม่นะครับนะจะรอให้มันรีหมดแล้วค่อยมาเล่นครบ4รอบก็ได้ หรือว่าจะรอให้มันรีเป็นแบบเป็นอันเป็นอันแล้วค่อยมาเล่นก็ได้ แต่ผมแนะนำว่า อยากจะยังไงก็แล้วแต่แต่สำหรับผมอะผมแบบว่ารอให้มันครบ4รอบแล้วค่อยมาเล่นทีเดียวนะมันจะได้ไม่ต้องขาดช่วงนะครับนะโอเคสำหรับแลกของนะผมเคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วแบบคร่าวๆนะก็คือการแลกไอ้เจ้าพวกเงินพวก EXP อย่างเงี้ยแลกไปเลยนะครับนะยังไงเรา มีพวก Battle Pass หรือว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าไอ้แต้ม Battle เนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็แลกพวกตัวนี้ไปเลยนะครับ ตรงนั้นสัปดาห์นี้คือแลกไปเลยครับยังไงเราก็ต้องแบบเอามันเป็นทำเป็น sup หรือว่า overboost อยู่แล้วนะครับสักวันเราก็ต้อง ได้ทำอยู่แล้ว ถ้ายิ่งแบบเรามีแบบเก็บสะสมไว้นานเข้านานเข้ามันก็ยิ่งทำ overboost ได้ไวนะครับนะประมาณนั้น ก็ข้อดีของการมี overboost ก็พวก stat พื้นฐานจะอัพมากขึ้นมากกว่าแบบพวกคนที่ไม่มีนั่นเองนะครับนะโอเคผมพาไปดูพวก overboost นะที่แบบสิ่งที่เราจะได้จาก overboost สักเล็กสักน้อยนะครับนะ ตอนแรกเราก็แลกไปเรื่อยๆครับนี่แลกไปเลยแลกไปเลย พวก quest ประจำวันอะไรอย่างนี้ก็มันเป็นสิ่งที่ทุกผู้ชมก็ทุกคนจะต้องทำอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็มันจะมีบางอันที่ผมเนี่ยเป็นแค่ผมคนเดียวนะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำหรือเปล่า แต่ผมจะทำนะครับนะไอ้พวกอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะนำมาเสนอ แนะนำให้ท่านผู้ชมลองอาจจะเอาไปลองทำกันบ้างนะครับนะโอเคก่อนอื่นก็พาไปดู overboost นะครับ overboost มันดูตรงไหนนะผมลืมแล้ว ผมลืมจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เข้าไปดู overboost แนน overboost มันต้องตรงนี้ปะ overboost ตรงนี้นะครับนะมันจะ มีจำนวนตัวละครที่มี 192 ตัวนะครับแล้วก็จะมีพวกปลดล็อกทั้งหมดเนี่ยจำนวนปลดล็อกคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกสักตัวเลย เวลาปลดล็อกมาแต่ละทีมันก็จะบวกพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันก็แล้วแต่นะครับนะประมาณนั้นนะครับโอเค พอผมเนี่ย แลกอุปแลกอะไรแลกของในอันนี้ร้านค้าเสร็จปุ๊บมันก็จะเสร็จ quest ประจำวันแล้ว แต่ผมยังไม่หมดครับยังไม่หมดประจำวันที่ผมจะเอามาเล่นแต่ละวันนะก็คือไปที่โซโล่นะครับนะโซโล่เสร็จปุ๊บไปที่ 60 วินาที battle นะครับนะแล้วเราก็เอาตัวที่เราต้องการที่จะเก็บเอาเศษ หรือว่าแบบไปทำเหรียญอะไรเงี้ยเล่นสัก 2 เกม จะเล่นด่าน hard ด่าน very hard อะไรก็แล้วแต่แต่ตัวไหนที่เราต้องการที่จะปั้นเหรียญเอาตัวนั้นมาเล่นด่านนี้นะครับนะมันจะได้ 3 เศษต่อ 1 ครั้งนะครับนะซึ่ง 3 เศษก็จะเอาไปทำเหรียญได้ 1 เหรียญนะครับนะซึ่งวันหนึ่งมันจะได้ประมาณ 2 ครั้ง หรือถ้าใครที่อยากมากกว่านั้นก็แล้วแต่สามารถใช้ตั๋วเพิ่มได้นะครับนะประมาณนั้น แล้วก็เวลาเราเอาไปทำเศษไปทำเหรียญอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปเล่นในโหมด rank อะไรงี้เผื่อบางคนเขาอาจจะเก็บ rank อยู่เขาอาจจะ หัวร้อนแคปด่าอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> กดเดี๋ยวโดนแคปด่าอะไรอย่างงี้นะครับนะแต่ถ้าอยากจะทำแบบว่าเก็บทรัพย์เก็บเหรียญอะไรงี้ก็นี่แบบเศษเหรียญปั้นเหรียญนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ผมนั้นทำเป็นประจำนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับ มีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ 20 บาทเนี่ย ก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะ และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับ ด้วยราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ